รออะไรครับ ฮะ สรุปไปเลยทุกอย่างเนี่ยเออ แต่มันไม่เกี่ยวมันก็ต้องตัวไม่เกี่ยวเองไม่ได้กันทุกอย่างก็ขยันตรัสรู้กันหน่อยสิขยันตรัสรู้เรื่อยๆ ตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆหน่อย อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ทุกอย่างขยันตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆหน่อย เออ ทุกอย่าง ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างหรือไม่ใช่แค่ตรัสรู้ในตัวเอง ตรัสรู้พร้อมทุกอย่างนี่เออ พร้อมกันไปเลยพี่อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองทุกอย่างพร้อมกันไปเดี๋ยวตรัสรู้พร้อม ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป อย่ามากระจุกในตัวเอง ขยันระลึกขึ้นมาเรื่อยๆหน่อย มันเป็นหัวหลักหัวตอซะมาก เอ๊ะผ่าไฟแดงทุกทีไหมเนี่ย เออชอบทำไมชอบเป็นหัวหลักหัวตอบ่อยๆระลึกขึ้นมาบ่อยๆดิเออจากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ทุกอย่างพร้อมกันเรื่อยๆเนี่ยประโยคไหนก็ได้ จากไม่ ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองพร้อมกันทั้งสังสารวัฏก็ได้ ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองพร้อมกันทั้งสังสารวัฏก็ได้เหมือนกันใช้ได้หมดเลย อยู่ที่คนใช้จอมยุทธใช้ต้นหญ้าก็เป็นอาวุธ จอมยุทธน่ะดีดลมก็เป็นอาวุธ ว่าหัดใช้เป็นหน่อยดิ ทุกอย่างอ่ะถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ได้ทุกอย่าง ขยันรู้สติแห่งการตรัสรู้เรื่อยๆหน่อย หัวหลักหัวตอซะเยอะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็หมามาฉี่ใส่หรอก หมามันชอบตอนี่บอกรู้ อ่ะโสแล้วลูก เออโสแล้ว ถอยเรื่อยๆมีแต่ออฟไซด์ตัณหาออฟไซด์ทุกอย่างก็ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองแค่นี้มันก็ตัดให้แล้วตรัสรู้ช่วยกันแล้ว ทุกอย่างก็ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเท่านี้มันจะพร้อมกันเลยในการคลายช่วยหลุดช่วยนะ ตรัสรู้ช่วย ก็ขยันนุสติแห่งการตัดขึ้นมาเรื่อยๆหน่อย ทุกอย่างทุกอย่างอย่ามากระจุกตรงนี้ตรงนี้ ทุกอย่างแบบตรัสรู้ไงไม่ใช่ทุกอย่างแบบทัศนจร ทุกอย่างแบบตรัสรู้ช่วยทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างแบบทัศนจร ทุกอย่างก็ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองพร้อมกันทุกอย่างถอยพร้อมกันเลยทุกอย่าง
May
อย่างเนี้ยมันจะดับล้างช่วยกันตัดตัดช่วยกัน ไอ้นุสติแห่งการตัดในนุสติเองเนี่ยใช้บ่อยๆหน่อยประโยคไหนที่ให้ไปมันใช้ได้หมดแหละ ไม่ใช่ต้องดูธรรมดารู้ธรรมดาในธรรมดาพยากตาตัวนี้ยังไม่พบเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่ ถ้าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันจะตัดมันทั้งตัวธรรมดาของจิตพยากตาก็ถูกตัดไปด้วยทั้งกุศลอกุศลกลางๆก็ ถูกตัดไปด้วย เนี่ยที่โปรดสัตว์มึงไม่ต้องอยากไปโปรดสัตว์ที่ไหนกันหรอก ที่มึงยืนอยู่นั่นแหละคือท่ามกลางสรรพสัตว์ตลอด ที่มึงยืนอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏตลอดเลย
Ở chỗ nào thì cũng ở giữa
นุสติแห่งการตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่อยากไปนั่นอยากไปนี่อยากไปโน่นมันมีแต่ความอยากนั่นไปตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ยังไง ปัจจุบันไม่ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบันอย่างนี้ไปตรัสรู้ช่วยกันที่ไหน อนาคตที่ไหน ทุกอย่างเลยก็ถอยกลับมาสิถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว เองอย่างเงี้ย
Lùi lại mà không liên quan chính cái không liên quan
ถอยกลับ มาไม่ตัวไม่ เองถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เองมัน
lùi lại mà không
ก็ตรัสรู้
lùi lại mà không
ช่วยกันเรื่อยๆใน ปัจจุบันเนี่ย
thì giác ngộ giúp nhau liên tục ngay trong hiện tại,
มึงจะไปตรัสรู้ช่วยกัน ในอนาคต
không phải đi giác ngộ giúp nhau ở tương lai được.
ที่ไหนมึงอยู่กับปัจจุบัน มึงตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบัน
Ở trong hiện tại này thì hãy giác ngộ giúp nhau ngay trong hiện tại, không phải là ở trong hiện tại
ที่ อยู่กับปัจจุบันแล้ วจะเสือกจะ ไปตรัสรู้ช่วยกันใน อนาคตเออ
mà lại vô duyên để đi giác ngộ giúp nhau trong tương lai.
มึงก็แปลก คนเหมือนกัน แปลกบารมี อยู่ปัจจุบันมึง
Cũng chỉ là mang vác ba la mật.
ก็ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบัน
Ở cùng với nhau hiện tại thì hãy giác ngộ giúp nhau hiện tại, đừng giác ngộ giúp nhau vào lúc nào vào
จะไป ตรัสรู้ช่วยกัน ที่ไหนตอนไหนเวลา ไหนวะ บารมีแปลกๆ จ้องจะไป หาอนาคตไปเรื่อย
và đối cứ nhăm nhăm để đi tìm tương lai.
ไปตรัสรู้ช่วยกันอะไรในอนาคตแล้วก็ปัจจุบันก็ตรัสรู้ ช่วยกับปัจจุบัน
Hãy giác ngộ giúp nhau ấy, không phải là ở tương lai mà giác ngộ giúp nhau ngay hiện tại.
น่ะ เออ ทุกอย่างก็จากไม่ตัว ไม่เองดิทุก
Mọi thứ từ không chính cái không,
อย่างก็จาก ไม่เอาตัวไม่เอา เองอย่างเนี้ย
mọi thứ từ không lấy chính cái không lấy.
เนื้อหาตรัสรู้สรุปเรื่อยๆทุกๆปัจจุบัน
Cốt tủy giác ngộ kết luận liên tất cả mọi
ทุกๆขณะแห่งปัจจุบันมันก็ปัจ
mọi khoảnh khắc của hiện tại,
จุบันตลอดอ่ะ
nó là hiện tại mọi thứ, nó không có quá khứ, có tương lai hiện tại mà nó chỉ có mỗi hiện tại.
มันไม่มี อดีตอนาคต ของจริงแล้วมันมีแต่ปัจจุบัน ถูกไหมเนี่ย
Có đúng không?
ที่มันเป็นอยู่มันคือปัจจุบันที่
Và nó vẫn còn là ấy, là nó vẫn đang còn là hiện tại của tất cả mọi hiện tại.
เป็นอยู่ ของทุกปัจจุบัน มันไปอยู่กับอดีตได้ที่ไหนเล่าไปอยู่กับอนาคตได้
Làm sao mà nó ở quá khứ được, làm sao mà nó ở tương lai được?
ที่ไหนแล้วโลก มันก็เป็นอยู่ปัจจุบันมัน คือการ
Nó là ở với hiện tại.
เป็นอยู่ในปัจจุบันกัน ตลอดปัจจุบัน
Nó là cái sự ở hiện tại mọi thứ.
ตลอดเวลา
Nó là hiện tại mọi thứ.
แม้วันพรุ่งนี้มันก็เป็น ปัจจุบันของวันพรุ่งนี้
Ngày hôm nay thì cũng là hiện tại của ngày
แต่จะไปกระโดดไปอยู่กับมันได้ไงวันพรุ่งนี้นี่มัน ตรงนี้เดี๋ยว
Nó sao mà nhảy được sang ngày mai, ngay tại đây bây giờ, hiện tại bây giờ, bây giờ.
นี้ ปัจจุบัน นี้ตรงนี้เดี๋ยว นี้ ก็ถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เอง
Tôi hãy lùi lại và không chính tái trong mọi thứ đồng thời như vậy thì nó đã chính tái cắt cho rồi con.
นี่ทุกอย่าง พร้อมกันอย่างเนี้ ยมันก็ตัดตัวตัดให้แล้ว ลูก สั้นๆ หมดสั้น
Nó ngắn
สั้นล้างสั้นสั้นหมดสั้น ขยันหน่อยสินุ สติแห่งการตัดนี่นุ
Nó chăm chỉ
สติ เองเออ
niệm của sự cắt trong chính niệm.
จะไปนิ่งไป บื้อไปเฉยเป็น
Phải đi tĩnh lặng đi gần là
หัวหลักหัวตอให้หมามาฉี่ใส่เออ
đi để như cuốc bố để cho chó nó đái vào.
มันก็ของตัวเองแหละอืมมันจะเหวี่ยงของตัวเองมันจะเจอ ของตัวเองแหละวิบาก
Nó cứ quay của bản thân, nó gặp của bản thân,
มันจะจรมาจรมาจร มา
chướng nó sẽ cứ trôi đến, trôi đến, trôi đến của bản thân.
ของตัว เอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
Thân nghiệp, khẩu nghiệp, tâm nghiệp nó trở thành nghiệp chướng,
กลายเป็น วิบากหมุนเวียน มาเรื่อยๆมา
nó cứ quanh quẩn quay lại,
ป่วนมาเหวี่ยงอยู่งั้นนี่ นั่นโน่นไรมโน
nó cứ quay quẩn lại suốt như thế.
เวรมโนกรรม
Ý nghiệp,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
ý không liên quan với không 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 cùng với nhau luôn.
ไปด้วยกันเลย เนี่ยกันใน ตลอดเลย
Mọi thứ
มันจะไปโปรดกันที่ไหน เราศาสตร์
có phải là đi tế độ ở đâu đâu,
ปัจจุบันเนี่ย
ngay trong hiện tại này này,
จะไปตรัสรู้ช่วยกันที่ อนาคตไหนวะ
đi giác ngộ giúp nhau ở tương lai ở chỗ nào, ngay hiện tại này.
ก็ปัจจุบันนั่นแหละ มันยืนอยู่ตรงไหนมันก็ท่ามกลาง สังสารวัฏอยู่ตลอด
Em đứng ở chỗ nào thì nó cũng đang đứng ở giữa luân hồi mọi mọi nơi đều là ở giữa luân hồi.
เวลาทุก ที่คือท่ามกลางสังสารวัฏหมด เลย จะไปท่ามกลางแบบตัวอะไรท่ามกลางอยู่นี่มัน เรียบร้อยเลยไม่ได้เป็น
Cái nào vẫn còn ở giữa theo kiểu có một cái gì ở giữa thì nó không
ประโยชน์หาเหว อะไรเลย ตรัสรู้ช่วยอย่างเดียว
thì mỗi giác ngộ giúp họ.
ทุกอย่างเลยลูก ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้
Mọi thứ luôn là
เอง
lại mà không chính xác.
นะ แล้วมันจะตัดตัวตัดให้เอง
Rồi nó sẽ cắt chính tái.
แล้วมันจะกลายเป็น ตรัสรู้พร้อมตัด
Rồi nó sẽ giác ngộ,
ช่วยกันไง คำว่าทุกอย่าง
đồng thời giác ngộ giúp nhau bởi cái từ mọi.
เพราะคำว่าทุกอย่าง นั่นแหละ ถ้าถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้ เองทุกอย่าง
Hãy lùi lại mà không chính tái không mọi thứ.
อย่างเนี้ยอนุภาพ
Như thế này, Anupap của sự cắt đứt
ในการตัดช่วย มันจะ ถึง กันเอง
nó sẽ tự chạm tới nhau.
มันเป็นการจบ
Nó là cái sự kết thúc cho luân hồi, nó là cái sự dừng cho luân hồi,
ให้สังสาร วัฏเป็นการ ยุติให้กับสังสารวัฏเป็นการ จบช่วย ยุติช่วย
nó là cái sự dừng giúp kết thúc cái
การเวียนวน
sự luẩn quẩn,
ตัดรอบการเวียนวน ให้กับสังสารวัฏ
cắt vòng sự luẩn quẩn cho luân hồi.
ก็ดำริไป สิดำริแห่งการ
Hãy tác ý lên đi, tác ý của sự giác ngộ thôi,
ตรัสรู้กันในดำริเอง ไม่ใช่ดำริชนิดก่อเกิด
chứ không phải là tác ý theo cái tính chất sinh khởi, tác ý luẩn quẩn.
เป็นดำริ วนเวียน อะไร เป็นดำริที่ตัดในตัวดำริเองมันขยัน
Là tác ý mà cắt trong chính tác ý hãy chăm chỉ, tác ý chứ.
ดำริ หน่อย จะดำริหรือจะระลึกหรือจะนึกหรือ จะคิดสิ่งเดียวกันหมด
Cho dù là tác ý suy nghĩ hay là nhớ thì nó đều là một thứ,
อืมมัน เป็น มโนอุปโลกมโนอุปโลกเออ
nó đều là ý giả hợp, ý giả hợp.
อย่ามาก็จบตรงนี้เลยลูก ทุกอย่างคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้อง
Đừng có ghi lập cập ở cái chỗ này ấy.
เสมอ กันไปเลย
Cái từ mọi thứ hãy là bình đẳng,
ถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เอง
lùi lại mà không đúng cả không,
ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เอง
lùi lại mà không sinh nữa.
ถอยกลับมานี่ไหม้ไม่ เกี่ยวกับไหม้
Hãy lùi lại đi, không mà không lấy không,
เอง อย่าแค่ไหม้ ด้วยนะ
đừng giới hạn không nữa,
อย่าแค่ไหม้เดี๋ยวมันไปหลงแวะตรงนิ่งตรง
đừng giới hạn không,
เฉยตรงดับมันไม่ใช่ดับจริง
rồi lại ảo tưởng ghé vào cái chỗ tĩnh lặng, chỗ thờ ơ, chỗ rớt xuống, nó không phải là dập tắt mà nó là chỗ rớt xuống, nó không có lợi ích gì.
มันดับ มันจะเป็น ประโยชน์อะไร เลย ดังนั้นคำว่าทุกอย่าง เนี่ยต้องดำริ
Vì thế cái từ mọi thứ cần phải tác ý liên tục như thế,
เรื่อยๆเพราะมันจะทำให้เป็นเนื้อหาที่พร้อมเพรียงกันไป
bởi nó làm cho cốt tủy đồng thời với nhau,
เป็นเนื้อหาให้มหากรุณา พร้อมกันไป
nó là cốt tủy của đại từ bi đồng thời.
เวลาอนุสติตัดแต่ละ ครั้งเมื่อดำริคำว่าทุก
Khi mà niệm tắt mỗi một lần hãy tác ý mọi thứ cùng với,
อย่างไปด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นรูปภาพของการตัดช่วยไป
như thế thì nó trở thành nguyên tắc của sự cắt giúp cùng với nhau.
ด้วยกันเรียกว่า มหากรุณา
Đấy gọi là đại từ bi,
เป็นเบสิกเลย คำว่าทุกอย่างเนี่ย
nó là căn bản bởi cái từ mọi thứ,
เป็นเบสิกของมหากรุณา
là căn bản của đại từ bi.
มันไม่ใช่ตัดใครตัดมัน
Không phải là cắt ai cắt người này,
ไอ้ตัดสรู้ช่วยเนี่ ย
giác ngộ giúp này,
มหากรุณาเนี่ยมันพร้อมกัน
đại từ bi này nó đồng thời với mọi thứ.
หมด แล้วเวลาเป็นพุทธันดรขึ้นมาจริงๆมันก็
Thế
ไม่ใช่พุทธันดรใครพุทธันดรท่านด้วย
khi mà là một Phật kỳ
เป็นพุทธัน
lên chân chính, nó cũng không phải là Phật kỳ của ai của người đó, nó là Phật kỳ của
ดรที่เป็นสากล กับสังสาร วัฏไง คือทุกอย่างไปด้วย กันณเวลา
vũ trụ luân hồi, nghĩa là mọi thứ đồng thời cùng nhau trong thời điểm đó.
นั้น มันทนต่อตัวละไม่ไหวมันทนต่อตัวสละไม่ไหวมันสละมาข้างเดียวมาละมา ข้าง เดียว
Nó chống cự với cái từ bỏ không nổi, nó chỉ có mỗi cố từ bỏ một vế.
มันก็เลยต้อง
Như thế mà
กลายเป็นหลุดใครหลุด ท่าน
nó trở thành giải thoát của ai giải thoát của người.
ต่อไปก็ล้างเลยคติ นิยม ตัวละตัว
Bây giờ trở đi hãy rửa đi cái giá trị phổ biến, cái từ bỏ,
สละตัวหลุด พ้นน่ะ ล้างคตินิยมตัวนี้
cái bỏ, cái giải thoát đi, hãy rửa đi cái giá trị phổ biến, thứ nó có liên quan đến giải thoát hay không giải thoát hay
เลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นไปเลยลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละไปเลยลูก
thứ nó có liên quan đến từ bỏ hay không từ bỏ,
ล้างคตินิยม
rửa đi cái giá trị phổ biến trong cái từ bỏ.
ในตัวละ ไปเลย ต่อไปมันจะได้ไม่มีสุญญ กัป
Về sau này nó sẽ không có cái thời có Phật kỳ,
มันจะเป็น เนื้อหาพุทธันดร ตลอดกาลเลย
nó sẽ là Phật kỳ mọi thứ.
ไม่มีตรัสรู้เป็นช่วงๆ
Nó không có giác ngộ thành từng khoảng khoảng.
มันทนไม่ไหวหรอกต่อ
Nó cưỡng là không nổi
การสละ ต่อการละต่อ
với cái sự xả ly, với cái sự từ bỏ, với cái sự cắt.
การตัด มันก็เลยตัด
Như thế mà
มันก็เลยตัดขาดจากความเป็นสังสวัสด
thế mà cắt đứt đoạn của cái sự là luân hồi,
ทนไม่ไหวต่อคติตัว นั้นมันก็เลยละทิ้งซะ
cưỡng không nổi với cái giá trị cái điều này, như thế mà nó từ bỏ vứt đi luôn, từ bỏ bỏ.
เลย ละซะ เลย ทีนี้มันก็เลยสังสวัสดมันตกค้าง
Như thế bây giờ
เยอะ
làm cho luân hồi nó tồn tại nhiều.
ล้าง คติตัวนี้ทิ้งไปเลย ลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยว
Hãy rửa đi cái giá trị cái chỗ này, vứt đi luôn, thứ nó có liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ,
กับละไม่ละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละ ไม่ละนี่
thứ mà có liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ.
เออนิพพานจะเถียงขึ้นไปเลย ทีนี้
Niết bàn bình đẳng
ไม่ใช่นิพพานหนี สังสวัสด
không phải là niết bàn chạy trốn khỏi luân hồi,
ไม่ใช่นิพพานจากสังส วัสดกลายเป็นนิพพานช่วยสังสวัส
không phải là niết bàn khỏi luân hồi,
ดนิพพานล้างสังส
nó trở thành niết bàn giúp luân hồi, niết bàn rửa luân hồi.
วัสดแทน ทุกอย่างเลยลูกก็ จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Mọi thứ từ không lấy chính cái
หรือว่าจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองหรือจากไม่ตัวไม่
hay là từ không dính cái sự dính, hay là từ không sự
เองหรือจาก ไม่ไม่เอาไม่เอง
hay là từ không sự lấy không sử dụng
ใช้ได้ หมด นึกสติขึ้นมา
niệm lên.
มันเป็นรหัสนัย แห่งการตรัสรู้
Nó là cái mật mã của sự giác ngộ giúp chúng sinh đấy.
ช่วยสรรพสัตว์ ทั้งนั้น เพราะทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยเรียบร้อยเลยมันจะไม่ต่ออะไรล่ะมันมีแต่ดับล้างช่วยกันตัดช่วยกัน มันจะไปต่อมโนกรรมมโนกรรมไปต่อเป็นวัฏฏะในมโนกรรมกันยังไงได้ล่ะมันเรียบร้อยแล้ว ตัดรอบให้แล้วลูก พอทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองก็เรียบร้อยแล้วนะมันไม่ก่อเกิดแล้วมันไม่ใช่ตัวไปคอยเกิดคอยดับแล้วลูก ฉะนั้นเนื้อหาตรัสรู้อย่างนี้ลูกต้องนึกสติขึ้นบ่อยๆ ระลึกขึ้นบ่อยๆหน่อยเพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อภาครวมของสังสารวัฏเพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ มันเลยทำให้ประโยชน์แห่งการตรัสรู้นี้มันถึงพร้อมกันไปในทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้กันเรื่อยๆประโยคไหนก็ได้ระลึกขึ้นมาล้างเรื่อยๆ อย่างนั้นจะมีแต่ตัวแช่ดูแช่รู้อยู่งั้นค้างอย่างนั้น มันไม่มีเนื้อหาตรัสรู้มันมีแต่ตัวรู้เออตัวรู้ค้างในตัวรู้อยู่นั่นโอ้ย หัวหลักหัวตอเดี๋ยวหมาก็ไปฉี่ใส่แล้วมึง
Rồi cái thành cái khúc gỗ tuyết này rồi chó nó sẽ đái lên nó.
หมาตัวไหนล่ะไปฉี่ ใส่มึงก็กรรม
Chó chỗ nào
วิบากของมึงเองนั่นแหละมันจะวนเวียนมา
nó đái, nó chính là nghiệp chướng của mày,
ป่วนมึง
nó quẩn đến với mày.
จริตนิสัย อารมณ์ ความรู้สึก
Thói quen tập khí, cảm xúc, nhớ nghĩ trong ý nghiệp của mày,
ในมโนกรรม ของมึงอ่ะมันจะวนเวียนมาป่วนมึง เอง
nó sẽ luẩn quẩn, nó đến, nó
นั่นแหละ หมาของมึง เองอ่ะ
làm phiền mày, nó chính là cái thú của mày, chứ không phải chó ở chỗ nào đâu.
ไม่ใช่ หมาตัวไหนหรอก แปลได้ไหม แปลจนงงแหละ ทุกวันนี้มันเหมือน กับพวกมึงอ่ะ
Chúng mày
โดนของของมึงเองอ่ะ
nó giống như là chúng mày bị
ไม่โดนของ ใครเลยมันนี่แต่
dính chưởng của chúng mày, không phải là
ของของมึงกับป่วนมึงเอง ความรู้สึกมึงเอง
dính chưởng của ai đâu,
ป่วนมึงเอง
dính chưởng của chúng mày, cảm xúc của mày, cái thấy, cái ảo tưởng biết của chúng mày,
ตัวรู้ตัว หลงรู้ของมึง เองป่วนมึงเอง ตัวหลงเห็นของ มึงเองป่วนมึงเองมัน
cái ảo tưởng thấy của chúng mày, nó làm phiền mày,
โดนแต่ของตัวเองตลอดทุกวี่ทุกวัน
nó chúng mày bị dính chưởng của chúng mày suốt ngày, không phải là chứ không phải là
มึงไม่ได้ โดนของ ใครเลย แล้วมึงไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนมา
của ai.
แก้มึงหรอกมึงแหละถ้าเองใน
Chúng mày không cần phải đi tìm bác sĩ của ai để sửa cho mày.
ตัวมึง เออ ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆหน่อยเท่านั้นแหละมันก็จะสลายเลยมโนกรรม
就是要从不退退出来的，从不退无关无关的自身，
กลายเป็นว่างล้างเลย
就是变成是空清寂，
โดนแต่ของมึงเอง
空清寂都是有什么的业障出来，都是你自己造出来的。
คบได้ที่ไหนมึง
Bạn rồi cứ hàng mày.
มึงคบมึงเองก็ยัง ไม่ได้เลย
Mày làm bạn với mày còn không được.
มึงน่าคบเหรอตัวมึงเอง ถ้าตัวมึง เองน่า
Mày dám làm bạn với mày, nếu mà mày mày muốn làm bạn với mày
คบมันคบได้ในตัวมึง เองมึงคงจะไม่ไปหาคนอื่นนะเนาะ
如果你
thì mày đã không cần phải đi tìm người khác.
ที่มึงไปหาคนอื่นเนี่ย ก็เพราะว่ามึงรู้สึกว่า
Mày đi tìm người khác là mày mày cảm thấy là
ตัวมึงเองมันมันไม่มันไม่พอมันคบไม่ ได้ตัวมึงเอง
mày không đủ, mày làm bạn không đủ,
因为为什么不 找 别人？
mày làm bạn không được.
因为你要来
มึงไม่ไปหาคนอื่น
不够
Nếu mà mày đi kiếm người khác.
够好，就去找别人。嗯。
เออ แต่นั้นตรัสรู้
就是你这样子要
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยโลกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยทุกอย่างเท่านี้เองมันก็เรียกล้างตัวเองแล้ว
懂得了悟了，了悟就是我们就是从不不要不执着，不着吧，不不执着，得自着，得自着，就这样子，它会变成就自发的清醒，自发的清醒，
ไม่ได้ยุ่งยากเลยที่ให้เนี่ย
不会麻烦的，不会
อืม
不会太烦的，给你的。
แปลได้ไหม ไอ้นั่นไปไหนครัวซองไปไหน
ไปเชียงใหม่
อ๋อไปทำหาเลย
ไปกับวิมุตติ
อะ
ไปกับวิมุตติ
อ๋อ ออฟไซด์ออฟไซด์ ปัญหาออฟไซด์
ไปสู่
就是outside 就是从路
เป็นประมาณนั้นน่ะ ไอ้พวกนี้มันอยู่ติดตัวอยู่อยู่ในตัวอยู่แล้วมันจะเหงา
红线的，不不跟着路的，因为他说那个郭商去那里，他就跟
มันหลงตัวอยู่
他说要跟那个相爱，
ใช่มันก็หากิจกรรมมัน
他就是说那
มันหลงตัวคอยอยู่หลงตัวอยู่หลงตัวนิ่งหลงตัวเฉยหลงตัวคอยอยู่ของมันนั่นน่ะ
你跟里面就是那我们在这里
หลงอยู่กับตัวเอง
就是因为为什么他这样子要出去呢？因为他会寂寞，
แล้วเหงา ฮะ
寂寞就是寂寞的话呢，
แล้วก็ไปหาเหาใส่หัวไงมันเหงา
去找找那个方法，
เอาเหามาใส่หัวจะได้มีมีเรื่องเกา
找那个方法，你找到方法的话，也找烦味，要找找那个麻烦给给自己。
โอเคแล้วข้างใน เดินนี้เนาะ ใช่ จะดีกว่าไม่เป็นไรไม่ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเลยจากไม่เอาตรงไม่เอาเองเลยสรุปสั้นๆ เออ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้แบบสั้นหมดสั้นแล้ว สั้นล้างสั้นเองสั้นไม่เอาสั้นเองมันค่อยจบ จะไปใช้ปัญญาปัญญาพิจารณาสังเกตสังกาต่อยอดไปเรื่อยเกิดดับไปเรื่อยเลย
念
ถ้าปองก็ปองตัวปองเองนะไม่ต้องไปปองตัวไหนเออ ถ้าวางอ่ะเอาวางตัววางเองแหละจะไปวางอะไรถ้าไปวางอะไรมันมีตัวไปคอยวาง อืมมันจะไม่จบมันก็ฟังแบบสั้นๆหมดสั้นทีนี้จะได้ไม่เป็นภาระทางปัญญา ผมก็ไม่อยากเยินเยอะ ประโยคเดียวจบมีไหมมันหามาตลอด มันไม่เจอนะอะไรต้องซักเอง มันมีเหมือนกันมันมีเป็นยุคๆไป ยุคขององค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่ตรัสรู้ช่วยมันก็ประโยคเดียวมันก็จบ ฟังแล้วจบฟังแล้วจบ ฟังแล้วจบตามจบช่วยจบช่วยยุคนี้จบช่วย ปอมาเปล่า ทำไม เฝ้า เนี่ยมาอยู่นานๆอยู่วัดอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกินยายุวัฒนาหรอกวัฒนาไปต่อ อากาศมันก็ได้ ใช่ข้างในก็คลาย ธรรมชาติก็ไม่มีอะไรตอกย้ำอะไร แต่เราต้องไปเรียนไปสอนนี่นั่นเหมือนกับเราไปตอกย้ำทิฏฐิใส่คนตอกย้ำความรู้ใส่คนตอกย้ำตัว อุปทานตัวในตัวรู้ใส่คนมันก็ตีกลับมาหาตัวเองหมดเรี่ยวหมดแรง ต่อไปก็มอบไปให้แต่เนื้อหาตรัสรู้อย่าไปมอบตัวรู้ให้ใคร นะ อืมมอบเนื้อหาตรัสรู้ให้ตรงๆเนี่ยตัวตัดให้ตรงๆเนี่ยอย่าไปมอบตัวรู้ให้ใคร อย่างงั้นมันก็เอาไปหลงรู้ต่อๆกันไปอีกมันก็ตีกลับหาเราอีกเราก็ต้องมาวนเวียนในตัวรู้ที่เราให้เขาอีก เป็นวิบากตีกลับ องค์พุทธะก็มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้ทุกคนเลย ไม่ได้ไปให้ใครรู้อะไรให้เนื้อหาตัดไปเลย เขาจึงได้ตรัสรู้ตาม เราไม่ต้องไปไหม้อะไรละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยเอออย่างเงี้ยโอเคไหม้ตัดไหม้ ถ้าไปคอยไหม้อะไรไปคอยตัดอะไรมันก็ยังมีตัวไปคอยตัดอยู่มันไม่จบตรงนั้นเป็นตัวเป็นตัวปฏิบัติอยู่เป็นตัวเกิด มันไม่ต้องไปคอย ละอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละจบเลยอืม จบทั้งตัวละไม่ละ มันไม่ต้องไปคอยไหม้อะไรสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้จบเลยจบตัวคอยไหม้ไม่ไหม้ จบก็ต้องตรงแบบนี้แหละอืม ทุกอย่างมันก็ไม่ต้องเสียเวลาไง เนาะ ไม่ต้องไปไหม้อะไรไงสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยจบตัวไหม้เลย จบตัวไหม้ไม่ไหม้เลย ไม่ต้องไปไม่เกี่ยวกับอะไรไงไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเลยเอออย่างเงี้ยมันจบตัวไม่เกี่ยว แล้วมันไม่วุ่นวายในตัวปฏิบัติถ้ามึงไปคอยไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนั่นนั่นก็ทิฏฐิวุ่นวาย ปัญหาทิฏฐิวุ่นวายเห็นไหม มันเป็นตัวปฏิบัติของมโนไงมันก็ไม่ไม่จบมันยังเป็นตัวปฏิบัติอยู่ จะสรุปยังไงให้มันจบเลยในขณะเดียวขณะเดียวประโยคเดียวประโยคเดียวก็ต้องฟังข้อนี้ดีๆยังไงมันก็กลั่นกรองเองไม่ได้อยู่แล้ว ต้องฟังท่านดีๆเดี๋ยวนี้แค่ฟังอย่างเดียวก็ตามนั่นแหละ แล้วก็นุสติตามนั้น โอเค ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ รีบไปไหนมันก็อยู่ในสังสารวัฏนี่แหละไม่ต้องรีบนะ ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองมันมันก็ไม่พุกผ้าแล้วลูก
อยากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
อืม ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ถอยกลับมาตัวไม่เกี่ยว
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
ผมแม่นแม่นนะไอ้มน
ถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
นั่นแหละแล้วมันจะทำให้สั้นหมดสั้น จากไม่ตัวไม่เองทุกอย่าง
จากไม่ตัวไม่เ 我去拿我拿小来，
ปากแล้วก็ไว้ใช้พูดกับคนอื่น นะสรุปก็นึก